ผมเคยอ่านพบว่าท่านดาไลลามะ ที่มรณะแล้วจะไปเกิดที่ใด จึงนึกถึง พ่อท่านว่า เมื่อถึงกาละละสังขารแล้วจะไปจุติแห่งหนใด นั่นแหละถามอาตมาตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน ควรไม่ควรแล้วแต่พ่อท่านจะโปรดครับ <laughs> อาตมายังไม่รู้อาตมาจะไปเกิดที่ไหน อาจจะไปเกิดอเมริกาก็ได้ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดที่ไหนนะ ก็อธิบายฟังบ้างพอสมควร ผู้ที่ทำเหตุ สร้างเหตุไว้ แม้แต่เหตุที่เราระลึกถึงกันเหตุที่สัมพันธ์กัน เหตุที่ผูกพันกันมันก็เป็นเหตุที่จะไปเป็นเช่นนั้น ถ้ามันมีเพียงพอมันก็เป็นมันก็ไปอยู่ด้วยกัน ชั่วนึกถึงกันผูกพันกันมากเกิดไปอยู่กับคนชั่วด้วยกัน ดี บัณฑิต พาลก็ไปอยู่กับพาลบัณฑิต ผูกพันกันระลึกถึงกันมีเนื้อแท้เดียวกันน้ำไหลไปหาน้ำน้ำมันไหลไปหาน้ำมันมันก็ไปหากัน โดยสัจจะ ถ้ามีเนื้อแท้ของสัจจะนั้น เพียงพอ วิบากของคุณไม่มากจนดึงพลากไปได้ ถ้าเผื่อว่าคนก็พยายามสร้างสัจจะให้มันมาก ก็คิดว่ามันเกิน 50% 60% แต่วิบากของคุณมีมากก็ดึงได้เหมือนกัน แต่ถ้าวิบากไม่มากนักก็ 50-60 ไปก็ไปแล้วมันเข้าหมู่เข้ากลุ่มไปแล้วเข้าที่ถูก เข้าที่ควรจะไป นะตามที่เราเจตนาหรือประสงค์ จะไป มันก็ได้ตามนั้น ถ้าเหตุเพียงพอกับวิบากคุณไม่มาตัดรอนวิบากคุณไม่มา กระคานแยงเอาไว้ สรุปแล้วก็ต้องทำเหตุให้ถ้วนทำเหตุให้มากให้ถูกต้องให้ดีที่สุดจนมากพอแล้วมันไม่มีอะไรห้ามกันได้ ทำเหตุให้สมบูรณ์เพราะการไปนึกถึงผลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปนึกถึงผลแต่รู้ผลว่าผลเป้าหมายเป็นอย่างไรให้ได้เท่านั้นแต่ไม่ต้องไปเสียพลังงานไม่ต้องเสียแคลอรี่ไปกับการจะบรรลุผลไหมไม่ต้องไปรู้ ทำเหตุให้เต็ม ทำเหตุให้แข็งแรงทำเหตุให้ถ้วนบริบูรณ์ให้ถูกต้องดีๆ แล้วมันจะเป็นไปตามลำดับแท้จริงของสัจจะ สรุปอีกทีหนึ่งรู้นะว่าอาตมาก็ไม่รู้ว่าอาตมาจะไปเกิดที่ใด แต่แน่ใจอาตมาเกิดในกลุ่มหมู่พวกเรานี่แหละ
เทียบงี้
หรือพวกเราต้องมาเกิดร่วมกับอาตมา